ค่ะเพื่อนๆเจอกันแล้วนะคะสำหรับฮานอยเนาะ ของวันที่สิบสี่ เพื่อนๆที่ทำคลิปเมื่อวานถ้าใครได้ดูคลิปก็น่าจะได้ค่าขนมกันไปนะคะเดี๋ยวเรามาหาผลของงวดวันที่สิบห้ากันเนาะ ผลที่ได้ก็คือของวันนี้เก้าหกสามสี่สาม เรามาคำนวณกัน สองห้า อันนี้คือ ตัวหาของเรานะคะ ตัวหาผลของเราเนาะ สี่ หก แปด ศูนย์ เจ็ด เก้าหนึ่ง สาม เลขเข้าไม่เข้ายึดที่แปดตัวนี้นะคะ เลขเข้าไม่เข้ายึดที่แปดตัวนี้เนาะ ก่อนที่จะมาจับคู่ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวเรามาจับคู่กันเลยค่ะ อันนี้เป็นฮานอยปกตินะคะ สี่เจ็ด สี่เก้า หก หกเจ็ดอืม เขียนผิดจะเขียนหกเจ็ดก็เป็นหกหก เจ็ดอ่ะ หกเก้า แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามหกหกนี่คือเขียนผิดนะคะแต่ก็ติดไว้ก็ก็ดีเหมือนกันเนาะ ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบรอบนี้ก็เลยมีทั้งหมดสิบหางเลยเพราะว่าหกหกเราเขียนผิดมาแต่ก็ปล่อยไป ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ใช้ แปดตัวนี้จับเองได้เลยนะคะเดี๋ยว จับชุดสามตัวให้ ชุดสามตัว ห้าสี่เจ็ด แปดศูนย์สาม เก้าเจ็ดหก สี่แปดเก้า นี่คือฮานอย อันนี้คือ ฮานอยปกตินะคะฮานอยธรรมดานั่นเอง นี่คือฮานอยธรรมดาเนาะ เดี๋ยวจะรอบนี้จะทำฮานอยพิเศษให้ เดี๋ยวเรามาหาผลของฮานอยพิเศษกันนะคะ ฮานอยพิเศษ ทำไว้เหมือนกันแต่ไม่ได้ลงคลิปให้ แต่ก็ เข้านะคะ ฮานอยพิเศษ ผล สามสี่สาม หกหนึ่ง เรามาหาผลกัน สิบเจ็ด สอง หนึ่งอ่ะ สอง สี่หก แปด ศูนย์ เจ็ด เก้าหนึ่ง สามห้า อันนี้คือตัวตั้งของเราเนาะตัวหาผล อันนี้คือตัวหาผลฮานอยพิเศษ เลขเข้าไม่เข้าอยู่ที่แปดตัวนี้นะคะเพื่อนๆชอบตัวไหนก็จับเองได้เลย เดี๋ยวมาจับคู่กัน สี่เก้า สี่หนึ่ง หกเก้าหกหนึ่ง แปดหนึ่ง แปดสาม ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ขอกันตัวตั้งหน่อยสองเจ็ด เหมือนกล้องจะโค่น ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบที่จับให้เพื่อนๆก็ใช้แปดตัวนี้จับเองได้เลยนะคะอันนี้เป็นฮานอยพิเศษเนาะ อันนี้คือฮานอยพิเศษ ติดไว้สองบาทสามบาทก็ได้นะคะ อ่ะเรามาดูผลของวันนี้กันที่เราทำไว้เมื่อวาน นี่เลยย้อนดูคลิปเก่าได้นะคะ หกสาม หกสามเนาะหกสามมาข้างบน แต่สี่สามนี้เป็นของ โพยของวันที่สิบสามรู้สึกจะมา แต่ถ้าเพื่อนๆจะตามฮานอยพิเศษก็ใช้โพยเดิมของวันที่สิบสี่ที่เป็นผลของปกติ ตามได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะพรุ่งนี้ขอให้ตังเข้ากระเป๋า รัวๆเฮงๆปังๆกันเนาะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ